โอ้ไต่อยู่เยอะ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 โอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้องคนนะ โอ้ย พี่น้อง แมงจีซอนล้วนนะครับ มีน้ำน้ำจักน้อยนะครับผมหยัดบลงเลยครับ
นอนนำลูกนำเมียหลายคืนแล้วเดะนี่
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ กะพาพ่อแม่พี่น้องมาไต่แมงจีซอนคือเก่านะครับ ผมมื้อนี้ พิกัดเฮากะอยู่ทางหนองนาแซงคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กับมากับสารวัตรสเวงนะครับ ผมมื้อนี้เพิ่นนอนห่มผ้าโอ้ยหนาวคักครับพุ่นผ้า
<chuckles> หนาวครับ <chuckles>
ผ้าปิดจมูกอย่างคักครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ย้านโควัดครับ
ย่านโควัดเพิ่นว่าครับหลังจากกิน
<chuckles> บ่ย้านโควิดเดะ ย้านโควัด
หลังจากกินซอยจุไปเรียบร้อยแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวนี้เราก็เปิดแมงซอนได้ประมาณจักสามชั่วโมงได้ครับผม
อืม
ช่วงนี้ก็ได้ประมาณจัก
ได้แล้ว
หกเจ็ดขีดได้ครับผมยังบ่ถึงโลนะครับ
โอ้
พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ
<chuckles> แล้วมันสิเป็นจั่งใด
ครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ
เดี๋ยวนี้นอนหนาวซะก่อนครับ
ช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ พี่น้อง
<chuckles>
มาพัดผ่านเนาะครับเนาะทางภาคอีสานเรานะครับ ก็ มือหนึ่งก็ได้สามโลครับ มือหนึ่งก็ได้เจ็ดขีดนะครับโอ้ห่างกันหลายครับ พี่น้องครับ
<chuckles>
แมงจีซอนนะครับ ผม มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะพี่น้อง หลังจากที่ผ่านมาก็ฮุบของแลนนะครับ ตั้งแต่ตีสามนะครับ
<chuckles>
พี่น้อง
ย้านฝน
ฮุบ ย่านฝนนะครับ ฝนฟ้าคะนองมานะครับโอ้ฝนครับ ผมเห็นไฟฮีๆนะครับหม้องใต้แมงซอนเฮาครับ มื้อนี้ใช้ระบบอ่าเสียง รอบทิศทางนะครับ ผม สี่ทิศนะครับ รอบทิศทางเลยครับมื้อนี้ สองเครื่องนะครับ ในหม้องเดียวนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็นอนพักผ่อนนะครับ ผมนอนเล่นเช้ามีแฮงนะครับพี่น้อง
ตากอากาศครับตากอากาศ
ตากอากาศนะครับ ตากอากาศของแท้นะครับ พี่น้องครับ ตากหมอกนะครับนะพี่น้องนะ
<chuckles> ตากหมอก
ตากหมอกเลยนะครับบ่แม่นร้านอาหารตากอากาศนะครับ ผม
<chuckles>
นี่คือตากหมอกของแท้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากมาตากหมอกนำก็
ตากอากาศไผมาเด้อครับเด้อ ไผอยาก
ทักทายมานะครับเด้อผมสิพามาไต่แมงจีซอนนะครับนะ
ไผ ไผ ไผอยากมาตากอากาศนำก็มาเลยครับเด้อ
ครับ
สุภาพสตรีสวยสวยมาเลยครับ
แน่จั่งซั้นล่ะครับ
<chuckles>
อ่า มากินข้าวปลานำก็ทักทายมานะครับเด้อผม
เออ
อยากกินขั่วแมงซอนบ่ครับรึกิน ซอยจุ๊จั่งใดก็ทักทายมานะครับเด้อเอฟ
อืม
ซี ครับผม อ่าสำหรับช่วงนี้นะครับ ทางช่องเราก็ได้พากัน เฮ็ดเสื้อนะครับ ผมเฮ็ดเสื้อทีมนะครับ เสื้อช่องนะครับ ผม
<chuckles>
ช่องอิสานแฟนคลับ channel นะครับ ผม สั่งไว้หกตัวนะครับ พี่น้อง
อืม
อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้เสื้อนะครับ ผม ก็ทักทายเข้ามานะครับ ซี เอฟ เข้ามานะครับ ผม แต่ว่าสิแจกตอนครบ หนึ่งแสนนาทีนะครับ ผม ช่วงนี้ก็อยู่ในสี่ร้อย sub นะครับโอ้ยเพื่อสิฮอดพัน sub เนาะพี่น้องเนาะ
<chuckles>
ช่วงนี้ก็ได้
อ๋อขอ
ว่าสิฉลอง หนึ่งแสนนาทีนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์มาก่อนหมู่ก็สิแจกเสื้อให้ก่อนหมู่นะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวจะเอารูปเสือมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ สวยงามส่ำใดนะครับสำหรับมื้อนี้ก็นอนป่านะครับเบิ่งนะครับ เต็นท์ที่เฮาใส่นอนนะครับผม ซ้ำรีสอร์ทหลังหนึ่งนะครับ
ตาก ตากอากาศแท้ๆแล้วมื้อนี้
ตากอากาศของแท้นะครับผม นี่นะครับ อีก หลังหนึ่งนะครับผม ให้เบิ่งข้างในนะครับ ว่าหม่องนอนเฮาเป็นจั่งใดนะครับหม่องหลับหม่องนอนเฮาโพดโพดนะครับ แซมรีสอร์ทหม่องหนึ่งนะครับพี่น้องที่นอนปิกนิกเรียบร้อยนะครับ
ครับมาเด้อ
เอ่อลำโพงบลูทูธก็มีนะครับฟังเพลงดูหนังนะครับผม ขายเวลาไปเนาะครับพี่น้องเนาะ
เออผู้ใดอยากมาให้ความอบอุ่นทางนี้ก็มาเด้อ
<laughs>
<laughs>
เอาเดี๋ยวสิถ่าย
ทางนี้นอนหนาว
แมงซอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
นอนหนาวท่า
ช่วงดึกๆนะครับเนาะหรือตอนเช้านะครับ
นอนหนาว
ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมตากอากาศนะครับ
มีความสุขภาษาบ้านนอกล่ะครับเอ้ย
อ่านะครับ สารวัตรเพิ่นนอนห่มผ้ายุงบ่มีนะพี่น้องยุงบ่มีครับ มีแต่เสือห่วย <laughs>
<laughs>
เอา จั่งใดก็ถ้าชมผลงานก่อนนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สิมาหรือบ่มานะครับสำหรับหม้องนี้เฮาก็มาไต่ติดต่อกันแล้วครับประมาณจัก
อืม
สี่คืนได้ครับผม มานอนอยู่นี่ครับนอนทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ สี่คืนแล้วครับ บ่ได้นอนนำเมียจักเทื่อนะพี่น้องเนาะ เมียก็จักว่าสิเครียดอยู่ก็บ่จักครับบ่ได้นอนนำเมียเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
สารวัตรเพิ่นก็ มานอนทุ่งไร่ทุ่งนาคือกันนะครับ
อืม
อืม
ป๋าเมียครับช่วงนี้ป๋าเมีย
<laughs>
<laughs>
จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนะครับผม ของช่องอิสานแฟนคลับ channel นะครับผม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกช่องหนึงก็แล้วกัน้นะครับผม
ช่วงนี้ป๋าเมียซะก่อนครับเอ ย มานอนหนาวซะก่อนช่วงนี้
เดี๋ยวจังจะได้จังไปเบิ่ง แมงซอนกันเนาะครับเนาะ เป็นหลายๆส่ำใดนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ สองโลสามโลแล้วก็เจ็ดขีดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้แล้วก็มื้อเช้านี่ก็อีกสามกิโลนะครับ
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวจังรอลุ้นผลงานกันนะครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง อ่านี่ก็หกโมงกว่าๆนะครับผม บรรยากาศนะครับ รอบๆมองไต่ซ่อนนะครับผม <coughs> นี่ครับ ป่าอ้อย สวยงามขนาดครับกำลังงามขนาดครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนยางนะครับเนาะสวนยางพารานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องนะครับผม น้องนี่ก็น้องนาแซงเนาะครับพี่น้อง เอา มาเบิ่งผลงานกันนะครับ ไต่แมงซอนนะครับ ว่านี่ลูกปืนสลิงแตกนะครับ เลยได้เอารถ ปิกอัพมานะครับผม นี่ครับพี่น้อง เต็มกระติกเลยครับพี่น้องมือนี้ เต็มแบบยัดบ่ลงเลยครับ นี่ครับผลงานประมาณ สามกิโลได้อยู่นะครับ นี่ครับ ยังไตอยู่นะครับ เอาจังไดก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ